ตีนเหรอ
ไม่ไม่กูกูเข้าผิดกูเข้าผิดแบบไง
อ๋อ
เข้าผิดเออเข้าผิด
แล้วเป็นแบบ
ที่แกมาเข้าเลยนะ
นี่รับไม่ได้ว่ะ
ไอ้เออเข้าผิดแบบแม่มึงไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยหมายความว่าไงวะเออแต่ออตา
เหี้ยไอ้เหี้ยไกด์บอกไม่จะเข้าเลยไอ้เหี้ยไกด์บอกเข้าผิดไอ้เหี้ยเออบอกเข้าผิดหมด
ได้เวลาปิดเสียงเกม
กูเห็นแบบภาพ
ไม่เข้า
แล้ว
มันเหมือนผีไม่เหมือนผีกูเลยกดเข้าไป
ปิดเสียงเกมดูฟูสกรีนทำให้หน้าจอเล็ก
อ๋อ มันมัน
เหี้ยอะไรพี่อะไรอ่ะ
ที่สุด
มันเหมือนขนาดนั้นเลย
มีประตูเหี้ยอะไร
เนี่ยเอเอเอแมปเฮียนี่แหละที่กูไปหาแล้วแม่งเสือกเจอเฮียอะไรไม่รู้
เออ เอาไอ้ก้าอย่าอย่าพึ่งไอ้น้องมันยังไม่เดินมาเลย ไอ้พวกเอ้ยออกมาก่อนเออสัตว์
อะไรวะ
ไอ้ก้ามันนำไปแล้วอ่ะไม่ได้วะ
ไอ้พวกเหี้ยนี่กวนตีนกวนตีน
โง่เก้าแม่งกวน
เออ
ไอพี่ก้าวนำไปอ่ะไอ้
ตีนว่ะเฮียเออ
เออเฮีย
เหี้ยครับพี่ก้าว
ใจร้อนว่ะ
เออเฮีย
เว้ย
ใจร้อนใจร้อนเนี่ย
เออ
เข้าผิดมารู้ไอ้เหี้ยเข้าผิดมารู้
เออใจร้อนเกินมารู้มารู้ไอ้เฮียมารู้ใจร้อนเกิน
เออ เออ
มารู้มารู้มารู้
เฮียกาแม่งโอ
กล้า กล้าไมค์มึงแตกเพื่อน
้
โอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้เหี้ย
ละเอียดเลยแหละ
โอ้โหเดินมาแล้วโอ้โห
พวก พวกพวกมันคลิกมาจากไหนวะเนี่ย
วัด นี่อะดริปเปอร์ มันดริปนะต่างดริปนะโกคูดริป
มันดีขนาดนั้นเลยมันรีเปอร์เหมือนอันนี้รีเปอร์
เออมันดริปมัน เออดริปเปอร์มาเบลไง
เอ ได้เวลาฮีโร่
นี่
เออว่ารีเปอร์มาเบลเออ
เออ มันบอกว่าจำไว้สิบเทป
ใช่
ที่แห่งนี้มันทำให้กูรู้สึกว่ากูกลัวนิดหน่อย และเสียงกูก็สะท้อนไมค์ใครก็ไม่รู้เอาง่ายๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เหี้ยอะไรอะ
เอ
อะไรวะเอ้
ใจเย็นใจเย็น
อ
ยทำไมตัวมันเอ็นเอ็นเอียจังวะไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ใจเย็น คือคือแบบเนี้ยมันให้เราหาเทปทั้งหมดสิบอันเว้ยเออ
เออแล้วไปทำอะไรไปเปิดไปเปิดฟังเหรอ
มึงอย่าไปเชื่อไอ้ไกด์ไอ้สัส
กดวิ่งกด
ไปเปิด
เขามึง
ค้างเหรอ
ฟังเนี่ย
กดเหรอไอ้เหี้ยเขามึงกดเลย
อะไรนะ
กดวิ่งก็กดค้าง
ค้างค้างค้าง คืออย่างงี้เว้ยมันให้หาเทปสิบอันเออเราถึงจะออกไปจาก
เอ๊ะ
โอเคโอเค
ที่นี่ได้นะเออแบบนี้มีอยู่แค่นี้เลยแล้วก็มึงก็วิ่งไปเฮ้ย
เออ ข้อควรระวังของมัน
ไอ้น้อง
นะ
อะไร
อะไรวะ
ตัว
อะไร
ตัวแม่งตัวแม่งสีแดงนะกูนึกว่าผีเดินมาไอ้สัส
เฮ้ยทำไมทำไมมัน
อะไรกูก็ตกใจ
ไอ้เหี้ยนี่
เนี่ยกูก็ตกใจอยู่แล้ว
ไป
ทำไมทำไม map map มันมืดมืดมืดแล้วก็แบบ
แบบผีไง เออ
ไม่
ผีไง
ผี
ข้อควร
แม่
มืดเหรอวะ
ข้อควรระวังของแบบนี้คือถ้ามึงกด กดที่มันไอข้อความขึ้นมามึงอย่ากดซซ้อนกันนะไอ้เหี้ยแม่งข้อความ
เออข้อ ข้อความแม่งทับกันนี่อ่ะ
แบบ ทุกคนเนี่ย
ตามข้างหลัง
มึงอยู่ไหนวะเออ
เหี้ย
ไม่คือแบบอยู่มันมันจะแบบมืดมืดแบบ
เออ
แบบว่าแบบแบบเพียอะไรอย่างเงี้ยน่ะ
เอ้ยกูบอกก่อนนะ
มันมันมันอย่างนั้นแหละเออไอ้เหี้ย
กูกูบอกก่อนว่าแมปเนี้ยไม่ได้มีผีแค่ตัวเดียวนะเว้ย
ตามอยู่ไอ้โอ้ยเหี้ยทางไปนั่นแหละเดี๋ยวมึงก็มึงก็มองเห็นอะ
แนะนำดิแนะนำดิแกแนะนำ
ได้เลย
ตามอยู่ไอ้โอ้ยเหี้ยทางไปอะ
มันไอ้เหี้ยแกหนีทัน
โอเค ว้าย
อ้าว
มัน
อ่า
นั่นแหละนั่นแหละคือเสียงนั่นแหละคือเสียงตายของเกมนี้เว้ยก็อ้อ
เหี้ย ตายแล้วเว้ย
เฮ้ยทำรถทำรถทำรถ
อันนี้เก็บไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยอ่ะ
กูตาย
นั่นแหละคือเสียงตายของเกมนี้เว้
เสียงตายเคยเหี้ยเลย
เสียงเกมอ่ะสักทีกูไปเสียงเกมอ่ะสักที
ย ใช่ คือเสียงตายของเกมเนี่ย
เขาว่าคนอะไร
ไอ้เหี้ยกูเปิดเสียงสุด
เฮ้ยโดนสวอรอ
ต้องเปิดเสียงเกมด้วยเหรอ
เฮ้ย
กูไม่ได้เปิดเสียงเกม
อ้าว ไอ้เหี้ยกูตาย
เสียงเหี้ยอะไรวะเนี่ย
กูไปละกูไปละ
ไปเหี้ยประตูล็อก
เฮ้ยกูมองเหี้ยอะไรไม่เห็นเลย
เอ้า
เฮ้ยว่าไงเพื่อน
ไอ้เหี้ยจะกินน้ำไอ้สัตว์
เฮ้ย
ทุกคนเราตายกันหมด
เอ้ยแบบเราลุมฆ่าผีไหม
ทำได้กูทำไปละ
มันลุมฆ่าไม่ได้ไอ้สัตว์
ไปจะฆ่าไปจะฆ่าให้ได้ไปจะฆ่าให้มึงได้
ถ้าเราตายผีได้
เอ้ยอ๋อนี่มันทางกลับไอ้เหี้ย
เฮ้ยเมื่อกี้แม่งผ่านหน้ากูไปเลยเหี้ย
เออเออไอทางเนี้ยคือผีมันจะแยกกันในแต่ละทางเว้ยมันจะมีชั้นใต้ดินทางหลักแล้วก็ทางตรงนี้ที่เราเดินมาเว้ยเอาเหี้ยหายกันหมดเลย
อ้าว
อยู่นั่นไง
ช่างมันเถอะ
ปีกปีกไอ้ตายไหนจะตายเหี้ยปีกไม่ทะลุกำแพง
เดี๋ยว
เอากูกลับมาทางเดิมอีกแล้วถามกู
กูตามมึงไปตลอดหมดละ แต่เหี้ยอะไรกูวิ่งกันเลยวิ่งเลยอะ
ผีมัน double kill อ่ะ
อ๋อ
แต่ตายก็เหี้ย
จะฆ่าใครวะไอ้เหี้ย
เอ๊ะแสง
ไอ้เหี้ยอยู่ๆแม่งก็โผล่มาจากข้างหลัง
ผีหน้าเป็นไงวะไอ้เหี้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
กูไอ้สัตว์
แม่งอ้าว
เหี้ยเดี๋ยวจริงด้วย
เฮ้ยไกล
เรียบร้อยฮะ
กูไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วไอ้เหี้ย
เอาดิตัง
ไอ้เหี้ยผีไม่เหมือนไททันลิงเลยตัวเล็กอะไอ้เหี้ยไททัน
กูอยู่นี่ไอ้ตัง
เอาดีทำไหนวะ
ไอ้เหี้ยกูเกลียดเสียงตายของเกมนี้มากเลย
เอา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 ไอ้เจ๊กล้า
ตายต้องคนตายดีกว่า
ไอ้แม่งกูแทงโดนแทงเอาวะไอ้เหี้ย
เดินตรงมาไม่ทำตรงมาเออ
ผีแม่ง
กูว่าเดินไปทางผีหลักดีกว่า
เออ กูแต่กินเป็นผีอ่ะ
เคยเหี้ยเลย
ไม่
ไม่มึงก็ไม่มีแอนิเมชันเดินแบบผีอยู่ดีเว้ยไม่น่ากลัวครับ
ไม่ไม่แต่เห็นแบบแรกมันก็ต้องตกใจมึงแหละ
เออเคยเหี้ย
เห็นแบบแรกก็ต้องตกใจแล้วแหละที่นี่คือผีหรือตัวอะไร
มึงอะแหละไอ้เหี้ยตัวแดงเหมือนผีเลยสัตว์
เขา ตัวกูสีเนื้อ
ไอ้กูจำกูจำได้ว่าในนี้มันมีอันนึง
มันบอกว่าแล้วหวานไม่ออก
เอ้ยหนู
ทำหลังมึงแหม
เรียนหนู
ไม่ไม่อย่าอย่าอย่ากดรัวๆดิไอ้บทมันไอ้บทมันทับกันดิอ่ะ
อ่า อ่า
เฮ้ยก้านั่นมือผีไม่ใช่เหรอวะ
มือไหน
<laughs> ข้างหน้ามึงไง
อ่าวิ่งไปทางนี้ว่ะทางวิ่งวิ่งตรงไปแล้ว
กล้าระวังนะเว้ย มันจะเข้ามาแล้วก็
เราต้องตายแน่
เย้โคตรมืดเลยเย้เย้
yes มึงอ่ะ
กลับเข้าเทปโซน
เอ้ยกูจำได้ว่าทางบนนี้มันมี มีแขน
โอ้ย โอ้ยไอ้เหี้ยเกือบ
อะไร อะไรไอ้เชี่ย
มัน
แล้วมึงเดินมาตรงนี้เหรอแม่ง
ก็เมื่อกี้หน้าจอมันมันขยายอะไอ้เหี้ยผีแม่งวิ่งมาไอ้สัส
ทั้งหมดเลย
อืม
โอ้โหเชี่ยมืดเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ย
มองอะไรไม่เห็นเลย
อาร์
เชี่ยอะไรอ่ะไอ้เหี้ยบอกว่าเหี้ยอะไรไม่เห็นเลยเกมเชี่ยมึงงกแสงไฟยังวะไอ้เหี้ย
ไป
งกแสงไฟจริงเนี่ย
กายเป็นไงบ้าง
นี่แหละจำลองเกมผี
กาย
เอ๊ะ
ในชีวิตจริงนี่
ไม่อะไรวะท
กลัวผีมาฟังมึง
กายเป็นไงบ้างสบายดี
อะไรนะ
เออ
สบายดีเปล่า
เอาไงไปไปออกนะ
โอ้ ข้างหลังอะไรวะ
โอเคหมด
โยผีมาฝากไอ้ไก่
อ้าวสวัสดีไกอ้าวสวัสดีไก
เอาผีมาฝากไอ้ไกล
โอ้ยนี่
เออผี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 
เฮ้ยเหี้ยไม่ฆ่ากู
อะไร
คุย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 
ไอ้ขี้แขม
ขี้แคมว่ะเหี้ยผีเหี้ยนี่
ไกลนำ ไกลต้องตายก่อนนะไฟใครวะน่ะ
คุย
โอเคกูจำได้ว่าห้องนี้มีกุญแจ
เก็บเก็บแต่ไม่น่าไว้
โอเค
เก็บแต่ไม่น่าไว้ไว้หนี
ไหนอะคี
แล้วกูกูขึ้นว่าคิวสองอะไรเนี่ยไอ้สัส
ยุ่งค่ะ
กูบอกแค่ว่ามึงหนีไม่ทันอ่ะ
มันบอกไงว่ามันตอนนี้มีกุญแจสองกุญแจ
กุญแจสองดอกไงกุญแจไว้เปิดเนี่ยแบบเนี้ยเออแล้วก็เก็บเทปมา
อ๋อแล้วรหัสแล้วอยากกูอยากได้โค้ดมากเลยตอนเนี้ย
อีเหี้ย
แล้วถ้ากูแล้วถ้ากูไม่แล้วกูไม่ใช้กุญแจจะเป็นไรไหม
แปะ ตาม
ไม่เป็น
กูได้ยิน ไม่ไม่ใช่กุญแจ
ไม่มึงมึงมึงให้คนอื่นเก็บไป เราเนี่ยหนีผีไป
แล้วทางมองทางออกมันอยู่ไหนวะ
อ๋อนี่ไง
เออก็ กูหาทางออกห้องนั้นไม่เจอ
เฮ้ยทางขึ้น
มึงมึงตามกูมา
ทางขึ้นมีอะไรเปล่าวะ เฮ้ย
<laughs> มีผีอ่ะ
ผีผีไปนู้นแล้ว
เอ้าไอ้ทำไอ้ทางตันเลย
อ้าวชิบหายแล้วไกด์ เออไอ้เหี้ย
เฮ้ยจารานิโม่ไง
เอาอีกแล้ว
ว่าไงเพื่อน
เมื่อกี้ผีตามหลังกูมา
กะ
อะอะไรนะ
แล้วแล้วแล้วทางออกจากที่นี่อยู่ที่ไหนวะไอ้ไอ้ไอ้กา
ไม่คือมึงต้องไปหาเทปสิบอันก่อนแล้วถึงจะออกไปได้เว้ย
เฮ้ย ไอ้เหี้ยกูจะไปหาไงตามไม่สนใจ
ไม่กูเหมือนทางออกจากที่เนี่ยไอ้กาที่กูเดินอยู่เลยไอ้เหี้ย
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยตังไอ้ตังไอ้ตัง
อ่าผีขี้แคม
ถ้าผีแม่งมานี่คือจบเลย
ไม่จบ
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูเห็นว่าตัวนี้มันมีรหัสอยู่ที่แต่ว่านะไอ้สัตว์แต่มันผีแม่งแคมป์อยู่ตรงประตู
จำจำได้ปะรหัสอะไรอ่ะ
ที่มีรหัส ไม่กูจำไม่ได้ไม่ไม่เป็นประตูที่มีรหัสไว้กะไอ้ไกให้ใส่รหัส
อ๋
ยุง
ประตูที่ไม่ใส่รหัส
อ่า
อ
แล้วผีแม่งแคมป์อยู่นะกูเลยตาย
ไอ้ทา ไอ้ทามทางนี้มันเป็นเขาวงกตไม่ไม่มีทางโอ๊ย
เฮ้ยเจ้าผี
ไอ้เหี้ยเสียงเกมก็เหี้ยเลยสัส
ใครโดนทิ่ม
กูเปิดเสียงเพลงกูไม่ได้
ผี
ไว้เหี้ย
เปิดเสียงเพลงเล่นนะเว้ยกูลองเปิดมันดีกว่าเป็นไงวะ
แม่งกัด
บรรยากาศทุเรศมากไอ้สัส
มองเหี้ยอะไรไม่เห็นเลยโอ้
เปิดประตูไม่ได้มัน
มึงงกจังวะ
เกมนี้ก็ไปสายเกินไอ้เหี้ย
ไป ไป
โอ้กูรอด
เชิญมาช่วย ทีม
ผีกล้าผีผีตรงนู้นกล้าผีตรงนู้น ผีเราบ้านไก่
กูมองไม่
ตายแล้ว
กล้า
ไอ้
ไอ้
เตะนี่อ่ะ
กูมองไม่เห็นมันมืดไปหมดไอ้เหี้ย
เอาไรตังหายไปไหนวะ
เฮ้ย กูได้ขี้
ตายไอ้เหี้ย
ไอ้ตามันตบไปแล้วเอาไง
แล้วทางนั้นแหละที่ตังตาย
ขี้แล้วโว้ย
เฉยๆว่าไม่ได้ตึง
มีทางขึ้นอ่ะ
ไอ้ ไอ้
ขนาดไอ้เหี้ยขนาดเสียงสูงมันยังงแสงไฟมันงไม่ไหนวะ
เฮ้ยผีมากล้าผีมา
มาเดียวเหี้ย
ลาก่อนเออ
กูบอกว่าผีมา ไม่ฟังเลย
ไอ้เหี้ยมันมืด
เอ็มซ้ายวะ
มันมืดจนกูไม่รู้เอ้า
เออตอนนี้มืดจนกูหาอะไรไม่เจอเลย
เอ้เอ้เอ้ยตาเดินตีนเปล่าอ่ะเออกูอยู่หลัง
เหมือนกันนะ
เชี่ย
อ้าวไม่เล่นกู หนีดิกูเล่นกูหนีดิ
เอิร์ฟนี่มันเอิร์ฟนี่มันทางกลับไอสัตว์
เล่นกูก็สวยดิ
กู
ไอ้เหี้ยใครโทรมาวะ
กูมองเหี้ยอะไรไม่เห็นเลยนอกจาก
แป๊บนึง
ยู เอฟ โอ กูเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยยูเบโคไอ้ของใคร
ไอ้เหี้ยแม่โทรมาไม่ได้ไอ้สัตว์
แสงเขาหลอก
เอล สวัสดีท่านผู้ชมคนสำคัญของผมทุกคนเลยนะครับคลิปนี้ ก็ <laughs> แน่นอน มาเพราะการเปลี่ยนแปลงใหม่นะครับที่ทุกคนก็น่าจะรู้จากคลิปที่แล้วกันแล้วนั่นแหละครับว่า ผมแก้ปัญหาเรื่องแสงแตกในคลิปไปเรียบร้อยแล้วซึ่งแน่นอนว่าคุณภาพคลิปนั้นจะต้องดีขึ้น ไปอีกระดับหนึ่ง อ่าระดับที่ผมพอใจนะแต่ก็ยังไงก็เถอะ ในเมื่อคลิปนั้นมีการเปลี่ยนแปลงมาขนาดนี้แล้วผมก็ขอให้ท่านผู้ชมสนุกเหมือนเดิมนะครับ